ถ้าตรงนี้เนี่ยเราแข็งแรงถูกไหมฮะ เกินแล้วก็รับเกิน5ปีก็จะคุ้มทุนนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มที่จะสร้างกำไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกมากๆก็คือต้องยังไงฮะแข็งแรงเพื่อ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเรามาพูดว่าใครเนาะที่ควรจะรับบำนาญแล้วคนที่รับบำนาญชราภาพของประกันสังคมเนี่ยควรจะมี คุณสมบัติหรือว่ามีเหตุอะไรบ้างนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตัวประกันสังคมเนี่ยมักจะบอกกับตัวผู้ประกันตนหรือบอกกับทุกๆคนว่าเจตนารมณ์ต้องการให้ผู้ประกันตน นะครับที่แก่แล้วชราแล้วนะครับมีกิน มีเงินกินมีเงินใช้นะครับตอนแก่ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานถูกไหมครับเกรงว่าลูกหลานจะไม่เลี้ยง อันนี้คือแบบเหตุปัจจัยหลักถูกไหมฮะของการที่ เขานะครับออกกฎหมายนะครับว่าคนที่ส่งตั้งแต่180 เดือนขึ้นไปนะครับต้องรับเป็นเงินบำนาญชราภาพนะครับก็คือเงินรายเดือนนะครับเดือนละเท่าเท่ากันนะครับซึ่งพี่หมอทำไปแล้วว่าแต่ละคนจะได้เท่าไหร่นะครับก็คือสูงสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 4,800 บาทนะครับตอนนี้พี่หมอสรุปนะครับ4เหตุ4ปัจจัยนะครับว่าทำไม คนที่รับเงินบำนาญชราภาพนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้ควรจะรับนะครับอันดับแรกนะครับสำคัญมากๆนะครับก็คือต้องมีคนที่เป็นสุขภาพดีแข็งแรงนะครับไม่เป็นโรคร้ายไม่เป็นโรคเรื้อรัง6ประการตาม ประกันสังคมนะครับมันก็อาจจะมีแบบอย่างที่พี่หมอทำไว้แล้วนะครับว่ากลุ่มเรื้อรังที่สามารถเบิกขาดรายได้ได้นะครับจะมีโรคมะเร็งถูกไหมครับโรคติดเชื้อ HIV โรคสมองนะครับโรคไขสันหลังที่เกี่ยวกับหลอดเลือดนะครับหรือความเสียหายเกี่ยวกับสมองและไขสันหลังนะครับแล้วก็มีโรคพวกกระดูกหักซับซ้อนหรือโรคอื่นๆนะครับที่ไม่ได้อยู่ใน5โรคแรกนะครับแต่เป็นโรคที่แบบ มีโอกาสนะครับที่จะ รักษายากรักษาไม่หายนะครับ แล้วก็เป็นแล้วก็อาจจะแบบอาจจะทุพพลภาพได้นะครับในระยะอันสั้นหรืออาจจะเสียชีวิตนะครับ ก็ควรจะนะครับควรจะแข็งแรงนะครับอันดับนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็ มีคนศึกษานะครับว่าเพื่อให้อยู่รับเงินชราภาพตรงนี้ให้นานที่สุดนะครับเพื่อ ความคุ้มทุนที่สุดนะครับแล้วก็2นะครับก็คือ คนที่จะรับเงิน บำนาญชราภาพก็คือคนที่ไม่มีความสามารถในการเอาเงินบำเหน็จถูกไหมฮะไปลงทุนนะครับเพื่อสร้างผลกำไร ถ้าสร้างผลกำไรแล้วไม่สูงกว่าถูกไหมครับบำนาญที่จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนณปัจจุบันก็คือ 4,800 นะครับคนเกษียณ ปีนี้นะครับทำงานมาตั้งแต่ปี 42 หรือก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็6ปี5ปีสุดท้ายนะครับ60 เดือนส่งมาที่ฐาน 15,000 จะได้ 4,800 เพราะงั้น ถ้าคุณทำกำไรไม่ได้นะครับ คุณทำผลตอบแทน สู้กับบำนาญชราภาพที่จ่าย 4,800 ไม่ได้สมมติคุณได้ไป 300,000 นะครับกำไรที่เอาไปลงทุนแล้วต่ำกว่านะครับกำไรนะครับพูดถึงกำไรต่ำกว่า 4,800 รับบำนาญเถอะครับนะครับต่อไปก็คือคนที่ไม่มีหนี้ไม่มีสินที่จะต้องผ่อนนะครับโดยเฉพาะผ่อนรายเดือนอย่างเช่น เป็นหนี้การผ่อน ซื้อบ้านนะครับ แล้วหนี้ผ่อนนั้นนะครับ ไม่มีหนี้นะครับก็รับบำนาญนะครับหรือมีหนี้แต่ว่าหนี้นั้นต่ำกว่าอย่างเช่น คุณได้ 4,800 แต่ถ้าคุณแบบต้องจ่ายแค่ 3,000 นะครับงั้นคุณก็รับบำนาญเอา 3,000 ไปจ่ายยังมีเหลืออยู่อีก 1,800 ก็ยังคุ้มฮะนะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่ไม่มีหนี้สินในภาระการที่ต้องจ่าย ยกตัวอย่างเช่น ภาระหนี้ในการผ่อนบ้านถ้าภาระหนี้นั้นมีภาระที่ต้องผ่อนน้อยกว่าบำนาญที่ได้ต่อเดือนอ่ะก็รับเป็นบำนาญนะครับ สุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือ ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับจะคุ้มที่สุดถ้าเป็นมาตรา 39 นะครับเคยอยู่มาตรา 33 มาอย่างพี่หมออยู่มา 18 ปีถูกไหมฮะ มาอยู่มาตรา 33 อีก 6 ปีนะครับ20 23 24 ปีนะครับแทนที่จะได้ 4,800 กลับเป็นได้ 1,400 1,500 โอ้ไม่ไหวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือคนนั้นควรจะอยู่มาตรา 33 หรืออยู่มาตรา 39 ก็ได้นะครับ อยู่มาตรา 33 แล้วมาตรา 33 60 เดือนสุดท้ายส่งให้ได้สูงสุดเลยคือ 15,000 นะครับจะคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็คนมาตรา 39 ก็ได้แต่ควรจะอยู่มาตรา 33 ไม่นานอย่างเช่น 12 เดือนหรือปีหนึ่งอันนี้ก็รับได้นะครับเป็นข้อที่มาตรา 39 รับได้ นะครับ แล้วก็ข้อสรุปทั้ง 4 ข้อนี้นะครับก็คือคนที่จะรับบำนาญชราภาพเหมาะกับใครก็เหมาะกับผู้ประกันตนโดยเฉพาะคนมาตรา 33 นะครับที่ไม่มีภาระหนี้สินนะครับ ไม่สามารถนำเงินบำเหน็จ ไปทำกำไรได้มากกว่าบำนาญต่อเดือนและควรเป็นผู้ที่สุขภาพแข็งแรงถูกไหมฮะอยู่ยาวนานเพื่อรับบำนาญยาวๆ โดยหวังว่าเงินนั้นจะเพียงพอต่อการดำรงชีพโดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานนั่นเองนะครับเข้าสิทธินั้นเข้าคุณสมบัตินั้นเลือกเลยบำนาญชราภาพจ่ายทุกเดือนไปจนตลอดชีพครับสวัสดีครับ